สวัสดีวันจันทร์ที่ สามสิบ พฤษภาคมค่ะ วันนี้ก็แดดร้อนปกตินะคะ นุ่นก็รีบออกไปรดน้ำค่ะ เสร็จแล้วก็กลับเข้ามาทานสมุนไพรนะคะ วันนี้มี plan หลักๆก็คือจะออกไปทำเล็บค่ะ แล้วก็พาจิ๋วหริวไปหาคุณหมอนะคะ ครบรอบพอดีค่ะ
Of youth. So who am I to really teach you anything?
นุ่นนัดร้านทำเล็บไว้ประมาณ สิบเอ็ด โมงนะคะ ประมาณ สิบ โมงนิดๆนุ่นก็รีบออกไปค่ะ เพราะว่ากลัวจะไปเลทนะคะ ก็เป็นร้านทำเล็บประจำค่ะ อยู่ที่ Seacon บางแคนะคะ ร้านนี้เป็นร้านที่ทำเล็บเจลแล้วอยู่นานมากๆค่ะ แล้วก็ทำละเอียดจริงๆค่ะ ถ้าเทียบกับร้านอื่น ราคาก็สมเหตุสมผลด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือใกล้บ้านนะคะ
Turn into day.
ประมาณ สิบ นาทีนิดๆก็ถึงค่ะ ก็เลยเลือกร้านนี้ที่จะทำเป็นประจำนะคะ พอออกจากบ้านหลัง สิบ โมงนะคะ ถนนก็จะเริ่มโล่งค่ะ แต่ถ้าออกก่อนหน้านี้รถน่าจะเยอะพอสมควรเลยค่ะ
If you can take some rain, you'll get twice the sun, my friend. You're gonna get there. Wait and see. You'll get there eventually. Don't you try to run away from shadows. They always catch up. Learn to face whatever demons come your way.
นุ่นมาถึงก่อนเวลานัดประมาณ สิบ นาทีนะคะ เล็บเนี่ยนุ่นไม่ได้ทำมาน่าจะประมาณเดือนหนึ่งค่ะ เพราะว่าเล็บอันเนี้ยทำก่อนที่จะไปทริปภูเก็ตนะคะ สีที่นุ่นเลือกก็จะเป็นเล่มเดิมค่ะ เป็นเล่มออร์แกนิก แต่ที่นี่เขามีให้เลือกหลายเล่มนะคะ ก็ออร์แกนิกมันน่าจะเงากว่านิดนึงค่ะ เวลาทาไปแล้ว ปกตินุ่นก็จะทาสีเรียบๆค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะอยากจะทาเล็บมือให้มันมี ombre นิดนึงค่ะ คือจริงๆเล็บเท้าก็อยากทำ ombre ด้วย แต่ว่ามันค่อนข้างสั้นนะคะ นุ่นไม่ได้ไว้เล็บเท้ายาวเท่าไหร่ ก็เลยจะทำ ombre แค่มือนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยมาดูกันว่ามันเป็นสีประมาณไหนค่ะ สรุปคือใช้เวลาทำเล็บไปประมาณ สองชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วก็คือหิวข้าวมากค่ะ ตอนนี้เลยลงมาดูว่าข้างล่างเขามีจัดงานอะไรบ้างนะคะ ก็แวะมาซื้อข้าวห่อใบบัวค่ะ เพราะว่าคราวที่แล้วเห็นที่เดอะมอลล์แต่ว่าไม่ได้ซื้อนะคะ รอบนี้มาจัดที่ Seacon ก็เลยขอลองซื้อซะหน่อยค่ะ เข้าใจว่าข้าวเนี่ยน่าจะไม่ได้มีเนื้อสัตว์อะไรมากนะคะ ก็เลยมาซื้อไก่เพิ่มค่ะ เสร็จแล้วก็แอบเดินไปดูตรงที่ดองกี้จะมาเปิดนะคะ เขาบอกว่าใกล้จะเปิดแล้วค่ะ นุ่นเข้าใจว่าเขาจะเปิดประมาณเดือนมิถุนายนนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเสร็จทันหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเปิดที่นี่คิดว่าน่าจะมาเป็นลูกค้าประจำค่ะ ที่บ้านนุ่นก็ชอบดองกี้กันมากค่ะ เพราะว่าซื้อขนมซื้ออะไรก็ค่อนข้างมีเยอะนะคะ ถ้ามาเดินก็จะได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านเยอะค่ะ ก่อนจะกลับบ้านก็แวะมาดูมาสก์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปนอนกับเพื่อนร่วมงานค่ะ จริงๆก็เป็นเพื่อนสนิทเลยอะค่ะ เดี๋ยวจะได้มาร์กหน้ากันก่อนนอนด้วยกันนะคะ สรุปก็คือได้มาสก์มา สามสี่ อย่างนะคะ ก็ซื้อมาร์กเท้าไปด้วยค่ะ เอาไว้ไว้ใช้ที่บ้านค่ะ แล้วตอนนี้ก็คือต้องรีบกลับบ้านแล้วค่ะ เพราะว่าหิวข้าวมากๆนะคะ มือสั่นแล้วค่ะ ลืมถ่ายเล็บนะคะ หลังจากทำเสร็จแล้วค่ะ ก็คือเป็นออมเบอ่อนๆค่ะ ถึงบ้านเรียบร้อยก็รีบแกะกินเลยนะคะ มีข้าวแล้วก็ไก่ที่ซื้อมาค่ะ จริงๆไก่เขาก็มีน้ำจิ้มด้วยนะคะ แต่คิดว่าน่าจะมีรสชาติแล้ว แล้วก็ของข้าวห่อใบบัวก็มีน้ำจิ้มมาให้เหมือนกันค่ะ ทานข้าวเสร็จก็ต่อด้วยขนมนะคะ อันนี้ก็เป็นคล้ายๆช็อกโกบาร์เหมือนกันค่ะ แต่ว่าน่าจะมีคาราเมลเพิ่มค่ะ ทานแล้วก็อร่อยดีนะคะ
Found along the way. That for
ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยก็พาจิ๋วหริวไปหาคุณหมอนะคะ
To turn
อยู่บ้านไปก่อนนะคะ โอเคไหม
night to turn into day. But if your aim is straight, and if you're willing to wait, you're gonna get there Wait and see. If you can take some
ชั่งน้ำหนักเรียบร้อยวันนี้หนัก ห้าจุดหนึ่ง โลค่ะ
twice the sun, my friend.
จริงๆวันนี้จะพาจิ๋วหริวมาหาเรื่องขนนะคะ แต่ว่าคุณหมอก็บอกว่าให้ทานอาหารที่ปรับสูตรแค่นั้นค่ะ ไม่ต้องทานยาแล้วค่ะ ก็นุ่นก็พาจิ๋วหริวส่งเข้าบ้านแล้วก็วนออกมาล้างรถใหม่นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้มีเดินทางไกลแล้วกระจกค่อนข้างมัวค่ะ ก็เลยเอามาล้างก่อนค่ะ กลับมาถึงบ้านนะคะ ว่าจะดูซีรีส์สักหนึ่งตอนค่ะ ก็เลยหาขนมทานค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นมันฝรั่งค่ะ พอแกะออกมาแล้วก็คือเป็นรสสาหร่ายนะคะ ชิมดูก็อร่อยดีค่ะ
There's no other way. Hear me when I say. But if your aim is straight, and if you're willing to wait, you're gonna get there. Wait and see. If you can take some rain, you'll get twice the sun, my friend. You're gonna get there. Wait and see. You'll get there eventually.
วันนี้เด็กๆทานแมวเลียไปตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะคะ แต่ว่าจิ๋วหริวยังไม่ได้ทานค่ะ ก็เลยมาแกะให้เขานะคะ จิ๋วหริวเขาปกติก็จะนั่งรอแบบนี้นะ แล้วก็อันนี้ทานเสร็จแล้วค่ะ เขาก็เลียปาก แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ